สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับผม วันนี้ก็ออกมาเล่นกับทีมงานครับผม มาอาจารย์ใหญ่เฮาครับ บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วครับผม นกก็ยังเต็มบ้าน เต็มเฮือนคือเก่าครับ อาจารย์ใหญ่เฮาไปทางไหนเนาะ คือสตาร์ทรถไว้เนาะ ย่างหาก่อนครับพี่น้อง เอ้า นี่ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับผม โอ้ ยังคือเก่าครับพี่น้อง อาจารย์ใหญ่เฮาก็ยังรูปหล่อคุณนะ เตรียมรถ เตรียมรถ เตรียมลาครับนี่ สิพาไปทางไหนก่อนมื้อนี้ สิพาไปทางไหนก่อนมื้อนี้ ไปหมูมนครับผม เตรียมรถเตรียมลาแล้ว แม่สวัสดีครับผม ครับ นกก็ยังเตรียมบ้าน เตรียมเฮือนคือเก่าครับ โอ้ บ่ได้มาเยี่ยมเยือนบ้านอาจารย์โดนแล้ว โอ้ มีใบไม้บ่นี่ หาใบไม้ยังหาเลยนี่ โอ้ ว่างนี่ เตรียมการไว้ท่าแล้วพี่น้องเลย
ไข่ชวน
เตรียมการไว้ท่าแล้วพี่น้อง เตรียมไว้ท่าแล้ว กรงก็มี โอ้ ได้ขี่โดรนบ่เรื่องไหน ว่า บัวขาวนี่ บัวขาวมันชาเมครับพี่น้อง อู้ นกเบาบางไปหลายเด้นี่ มันปล่อยเบิดเหรอวะ นกคือเบาบางเนี่ย ฮะ อู้น่ะ มีหดไก่อยู่ด้วยพี่น้อง อู้ ไก่ ไก่ต่อป่ะนี่ จานทางไหนมาวะนี่ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามอยู่ป่าครับผม เอาบักไหนไปเนี่ย บักไหนไปเนี่ย
เอาบักพ่น
พ่นไป โอ้ ต่อหมาน ต่อหมาน อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ป่าครับผม มื้อนี้ อ่ะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อนี้มาฮอดหมายนะครับผม กับอาจารย์ผม กำลังฟังเสียงนกครับมื้อนี้ มาสองต่อรถใหญ่ครับ มาหมูมุ่นเขตอุดรครับ อำเภอเพ็ญครับมื้อนี้ มาเยือนอำเภอเพ็ญ เพิ่นว่าเพิ่นพามานำ นำหยังก็อาจารย์ หลิว
หลิวตันคูอ่าง
หลิวตันคูอัน หลิวตันคูอ่างสามคำครับ กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยเพิ่นว่า ไปมาพ้อไว้เพิ่นกินบ่ได้นอนบ่หลับครับ เพิ่นว่าเข้ารวงแล้วบ่เหยียบว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาครับผมพี่น้อง หมายหมูมุ่นนี่เป็นนกดังนะครับผม หมายนี่คันได้ไปต่อนี่เป็นต่อโลดเพิ่นว่า พี่น้องผมก็ได้มาก็สิ พระเอกผมก็สิบักเขาคือเก่าแล้วครับผม มาไกลปานนี้จักสิขันบ่ขันดอก
เจ้าเก็บคูอ่างนะ
เดี๋ยวผม
เพราะว่ามันนี่ละอยู่โซนนี้
เดี๋ยวผมสิไปใส่แถวๆนี้ให้ผมเก็บคูอ่าง อาจารย์ไปทางไหนบ่นี่
เฮาก็สิแถวนี้แหละนี่
อาจารย์สิใส่แถวนี้ครับพี่น้อง เอ้า สิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ด้วยระยะทาง ผมว่าประมาณสัก 20 โล ไปกลับประมาณ 40 50 โลแล้วพี่น้อง <laughs> ตามลุ้นเบิ่งครับ ระหว่างบักพ่นครับผม นกอาจารย์เพิ่น บักพ่นครับ บักลุงพ่นกับบักเฒ่าครับผม มื้อนี้สิมีเฉลยบ่ครับ ผมก็ได้ซื้อถุงใหม่เลยครับผมพี่น้อง อ่ะ ตามลุ้นครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หมานๆ ครับผม <coughs> เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เอานกขึ้นแล้วครับผม เป็นที่เรียบร้อย บักเฒ่าใส่ไว้ต้นนี้ครับผม เป็น นี่ครับผม นกเพิ่นบอกว่ามีหลิวตันอยู่แถวๆ นี้ครับ ก็เลยสิใส่ไว้นี่เบิ่งครับ จักไม้เบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดครับ เอาตามลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับผม เนาะ เอา บักเฒ่าขันแล้วครับผม ไป ตามลุ้นนำกันครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งลุ้นนกครับ นกเขารวมบักพ่นครับผม เป็นไงอาจารย์
อยู่ข้างหลังเพิ่นเนี่ย
อยู่ข้างหลังเพิ่นเนี่ยครับ ตีตะไลข้ามไปเป็นกิโลครับพี่น้อง เขารวมบักพ่นเพิ่นครับ คุณเบิ่งการจอบเบิ่งนกครับพี่น้อง
โอ้ย ขี่ออกครับ
พี่เด้ คือว่า
เดี๋ยวเขาไหม เดี๋ยวเขาไหม เดี๋ยวป๊อปป๊อป
อ่ะ สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าครับ ได้มาเบิ่งบักเฒ่าครับ เป็นจั่งใด นกเขารวมแต่โดนแล้วครับ แล้วมันก็ขันโยนๆ เรียกๆ เบิ่งเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เรียบร้อยอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ติดเสยครับ โอ้ นั่งบักโดนหนึ่งนะ โอ้ เอาจนได้ครับ เขา โอ้ นกป่าหมูมนครับ เขาว่าเหนียว นี่เขาเอาอีหลีครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวนกลงมาเบิ่งครับพี่น้อง มาแล้วครับผม จอด โอ้ย มึงอย่าจื้อ อย่าเล่นกับระบบบักเขา ว่าแล้ว ว่าแล้ว เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดมึง คาลมครับตัวนี้พี่น้อง โอ้ คาลมครับตัวนี้พี่น้อง หมานแล้วครับผม แต้มแรก โอ้ ติดโดนเติบพี่น้อง โอ้ นกคาร่มแล้วครับ นกป่านี่ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปปลดนกอยู่รถนำกันครับผม เอาครับพี่น้อง อันนี้มาถึงแล้วครับ โอ้ สั่นดิกๆ เลยครับนก เห็นไหมครับ โอ้ ว่าดาวเดือนหามาครับ สั่นดิกๆ ดิกๆ เอา นกตัวนี้ก็เป็นนกเสียงน้อยคาร่มครับผม ที่เขาไปเถียงบักเฒ่า ถือว่าโอเคครับผมพี่น้อง ได้เลี้ยงแล้วครับผม นกป่านี่ก็ทางอาจารย์เพิ่นหลายๆ คนมาตามครับผม ว่ามันเป็นนกของอำเภอ หมู่บ้านหมูหมุนครับผม อำเภอเพ็ญ ว่าถ้าได้ไปแล้วนี่เป็นต่อแน่นอนครับ นกป่านี่มันเก่งครับ เมื่อกี้ผมก็สอบถามอาจารย์แล้วครับผม ผู้เฒ่าผู้หนึ่งขับรถไกลไป เพิ่นบอกว่า ถามว่าเซียนนกหลายบ่ แล้วว่า โอ้ แล้วว่าเซียนนกหลายครับ เขาออก เขาออก แต่ว่าก็บ่ค่อยได้กันครับ เพิ่นว่า เดี๋ยวแต่หมานไผหมานมัน เพิ่นว่า แต่มื้อนี้ผมก็เก็บแต้มหนึ่งได้เป็นผลสำเร็จครับ ผลงานของบักเฒ่าคือเก่าครับผม เป็นแต้มที่ 19 ของเขาครับ ครับผม ก็ถือว่าบักเฒ่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ มามื้อนี้ ได้ขอแค่ได้ออกครับบักเฒ่าผม ขันบ่เป็นตามีนกมาติดมาหาครับผม แต่ว่าก็มีนกเข้าร่วมจนได้ครับผม เพราะว่านกของอาจารย์ท่อนผม อาจารย์ใหญ่ผมก็เข้าร่วมครับ แต่ว่าบ่เหยียบของเพิ่นครับ สองรอบ แต่บักเฒ่าผมเข้าร่วมบาดเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิทำการปลดนกจะเข้าครับผม เดี๋ยวสินำลงไปหาอาจารย์ครับ เพิ่นได้ย่างลงไปถ่าแล้วครับผม อ่ะ พี่น้อง ขออนุญาตปลดนกแป๊บนึงครับผม อ่ะ ครับพี่น้อง ปลดนกมาแล้วครับ โอ้ ติดโดนคักครับพี่น้อง ว่า โอ้ย สิหายบ่น้อครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ย่างให้เบิ่งครับ เพราะว่าผมก็นึกว่ายังบ่เหยียบครับ เพราะว่าบักเฒ่าคู่ไปรอบเดียวเองครับ ก็นั่งลุ้นกับอาจารย์ครับผม นี่ ก็เลยว่า เอ๊ะ บักเฒ่ามันโยนแปลกๆ เพราะว่าคันนกติดแล้วบางเทื่อมันก็เงียบโดนเติบ บัดนี้มันก็ขันโยน แล้วก็ขันโยน แล้วก็เรียกๆ เรียกๆ ถี่ๆ แล้วก็ขันโยนครับ สเต็ปมันก็เลยสงสัยครับ ก็เลยย่างไปเบิ่งครับ ก็แม่นอีหลีครับผม สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แม่น 10 หางบ่ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หางบ่ครับพี่น้อง นับเบิ่งได้ 11 หาง ก็เลยสงสัยก็เลยย่างเบิ่งครับ แม่นอีหลีครับ เพราะว่ามันเป็นนกต่อคู่ใจผมก็เลยฮู้ครับ ติดอีหลีครับผม เพราะว่าสเต็ปของเขา เรียบร้อยดีอาจารย์ เออจานมาพอดีครับ แม่นอีหลีครับ ได้เลี้ยงครับผมนกนี้มีคารมครับผม ฟังนั่งฟังกับอาจารย์นะครับ เป็นนกเสียงหน่อยครับหน่อยหองๆมีคารม
โอ้เสียงหน่อย
หน่อยหองเนาะอาจารย์
เออหน่อยหอง
มีคารมครับนี่แข็งไงครับผมพี่น้อง
ปลาเลือดบ่แตกซะ
ก็ว่าอยู่นี่ล่ะปู
โอ้นกติดที่โดนแล้ว
แม่น แม่นอีหลีเลยอาจารย์ผมว่าแล้วบักเฒ่ามันส่งขันแปลกๆมันเคยเฮ็ดอยู่พุ่นละรอบหนึงก็เลยแม่นอีหลีหมายความว่าดินปะ
งามบ่มี ของดีมั้ง ปีกแตกเว้ยใส่ปวด
พุ่นน่ะ ติดตั้งแต่เหยียบบักเฒ่าคู่แล้วนะ ห้องอกๆเลยไป โยกลงมาหนาวว่าซั่นสั่นๆๆๆๆว่าซั่น
เออ มันเจ็บมันเนาะ
เบิ่งอู้งามอยู่
อืม
นกแถวนี้งามเนาะ
อืม
สอยข้อก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าขนมันลายมันงามอยู่
เลือกเสือก เป็นเสียงหน่อยเนาะ
เออเป็นเสียงหน่อยห้องๆตัวนั้น อ่ะพี่น้องถือว่าเก็บแต้มแรกแล้วครับผมเดี๋ยวไปตามรุ่นไม้สองครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ
ผลซะ ติดจะโดน
เออนกป่านี่เหนียวครับ ผู้เฒ่าบอกว่าเสี้ยนนกหลายครับนกป่านี่เขาว่าว่าซั่น
โอ้ หลายก่อนเลย
เรียบร้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวตามรุ่นแต้มสองครับผมที่นำลงไปเอาบักนั่นจักบาทเลยครับ
ถอย ถอยรถลงไป โฮมพามเนาะ
ติดตามครับผม อ่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ย้ายมาไม้ที่สองครับผม รุ่นเบิ้งค้อนสองครับผม ค้อนแรกก็จัดไปหนึ่งแต้มแล้วครับผมมารุ่นเบิ้งค้อนสองครับ ไม้นี้ก็ถือว่าเหนียวครับผม ถือว่าแบบสุดยอดนะครับผมเอาลองรุ่นเบิ้ง นกขันอยู่ในครับผมพี่น้อง รุ่นเบิ้งครับผมว่าสีมาครับค้อนสองติดตามครับผม เนาะ <coughs> ตัวนี้ก็เอาบักเทาขึ้นไว้ครับอยู่ต้นนี้ครับผมพี่น้อง ต้นเดียวครับผมผมก็นั่งบ่ไกลครับ เพราะว่าเห็นนกกระปูดครับผมกับแลวบินกายครับผม ก็เลยประกล้าทิ้งครับผม ตอนนี้บักเทากำลังโยนหาครับผมโยนหานกป่าครับเพราะว่า มีนกเสียงใหญ่ๆครับอยู่ข้างในนี่ครับผมบ่รู้ว่าสิออกมาบ่ครับ ส่วนอาจารย์ท่อนผมก็อยู่อีกฝากหนึ่งครับผม นั่งอยู่รถทาครับผมเปิดกระต่อไว้อีกทางหนึ่งครับ เสียงนกป่าครับพี่น้องอยู่ข้างใน เบิ่งว่าสิออกมาบ่ครับ ตามลุ้นนำกันครับผมว่าไม้ที่สอง สิเป็นยังไงครับสิประสบผลสำเร็จบ่ครับผม นกป่านี้ค่อนข้างเหนียวครับผมหูหมุนครับผม เซียนนกหลายคือกันครับเพราะว่า คนเขาออกหลายครับเพราะว่าเขา ต้องการนกแถวเขตบริเวณนี้ครับผม เอาไปทำนกต่อครับเพราะว่ามันเก่งมันหมานครับมันสิสมคำล่ำลือบ่ครับผม เพราะว่าผมก็เก็บได้แต้มหนึ่งแล้วเดี๋ยวสิลองไปเลี้ยงเบิ่งครับ ตามลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวช็อตมีหามีนกเขารวมกับจิทายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้อง อันนี้ก็ บักเฒ่าก็เงียบโดนแล้วครับพี่น้อง นกเข้าร่วมแต่โดนแล้วครับ ผมก็แนมบ่เห็นครับพี่น้อง ระยะส่ำนี้ บ่รู้ว่ามันเหยียบหยังครับผมพี่น้อง เพราะว่ามันคูอยู่บ่เซาครับ แล้วมันก็เงียบครับ เนาะ สิได้ไปเบิ่งแล้วครับพี่น้อง เที่ยงแล้วครับผม เป็นจั่งใด แต่ว่ามีตัวหนึ่งบินเข้าร่วมอีกครับ อยู่ข้างเทิงนะครับ โอ้ สนใจบักเสียงกลางไปใหญ่ครับพี่น้อง ไปไล่ขึ้นแม่น เสียงฮ้องดีขนาดเลยครับ เสียงม่วนม่วน เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันครับ เป็นจั่งใด มันบินเข้าไปซื้อเพนียดนะครับผมว่า เนาะ บ่ได้ตัวนี้ก็บ่เป็นหยังครับ ไปนำเอาตีของก่อนครับผม จั่งใดครับ มันคือเงียบโดนเนี่ย หรือมันเหยียบแล้วก็บ่จัก ระยะนั่งแนมบ่น่าพลาดนะพี่น้อง พู้น เสียงใหญ่ครับพี่น้องเว้ย เดี๋ยวพาไปนำเอาเสียงใหญ่ครับ มันเหยียบแล้วพี่น้อง เหยียบแล้ว ได้ครับ โอ้ บ่เหยียบ เนาะ เดี๋ยวไปนำนกครับพี่น้องเนี่ย โอ้ หมานครับผม โอ้ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายหมายแล้วครับผม ออกมาเป็นหมายที่สองครับผม บรรยากาศหมายนี้ครับผม อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่าพามานำคูอ่างครับผม คูอ่างอีกคือกันครับ หมายนั่นก็บ่เห็นแล้วครับ หลิวตันคูอ่างครับผม สงสัยจะมีเซียนนกต่อไปแล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามีเซียนนกเข้าออกหลายครับผม ครับพี่น้อง ว่าพอดีคนกวนครับผมพี่น้อง โอ้ ว่าจะได้แต้มสองก็เลยบ่ได้ครับ เลยหนีออกมาครับผม ตอนนี้อาจารย์ใหญ่ก็ได้ไปออกไปพุ้นแล้วครับผม ย้ายพุ้นแล้ว ผมก็เลยเอาบักเฒ่าพักเบรกเที่ยงครับผม พักเที่ยงกินเหงื่อครับผม มีเวลาอีกจัก 2 ชั่วโมงนะครับผม ครับ กินเหงื่อกินน้ำครับผมพี่น้อง เสียดายครับ แต้ม 2 ครับ โอ้ ได้บ่ได้ซ้ำผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นหมายที่ 2 ครับ ว่าจะเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับผมพี่น้อง เป็นประมาณนี้ครับ เป็นป่าเป็นโคกๆ ครับผมพี่น้อง กับบรรยากาศลมหนาวครับผม ลมก็แฮงอยู่ครับผม เนาะ เดี๋ยวตามลุ้นเบิ่งหมายที่ 2 ครับ ว่าจะเป็นจั่งใดครับผม สิมีแต้ม 2 ให้ได้กลับบ้านบ่ครับผม ตามครับผม ไปพี่น้อง ย้ายมาเป็นหมายที่ 3 ครับผมพี่น้อง หมายแรกบ่ผ่านครับผม รู้สึกว่าทีมงานสิหมานแล้วครับพี่น้อง ไปเอานกแล้วครับผม ทีมงานหมานแล้วครับ บูนหมานแล้วครับพี่น้อง ทีมงานหมานแล้วครับผม เอา เดี๋ยวรอเบิ่งตัวตนนะเพิ่นครับ ว่าเป็นยังไงครับผม หมานแล้วครับ เอา คนละแต้มแล้วครับ กับอาจารย์ใหญ่เฮา กำลังตั้งกล้อง กำลังตั้งกล้อง เออ หมานแล้วครับผม ทีมงาน ทีมงาน เออ บินพับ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 เลยครับผมพี่น้อง นกเสียงกลางไปใหญ่ครับ นกเพิ่น เอา เดี๋ยวรอเพิ่นย่างเอานกมาครับผม หมานแล้วครับผม ทีมงาน ว่า มาแล้วครับผม จารย์ใหญ่เฮา หมานแล้วครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับผม เลยตัวนี้ ดีใจครับผม ยิ้มเปื่อยๆ เลยครับผม พี่น้องมึง คุณนะ ยิ้มเปื่อยๆ เลยอาจารย์ใหญ่เฮา เอาละ ถือว่าคุ้มครับผม มามื้อนี้
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ครับพี่น้อง คุณเอาคนยานมันหลุด โอ้ย สั่นๆ ครับพี่น้อง
กล้องก็ถ่ายบ่ได้ซ้ำ
อันทอนเฮา หมานแล้วครับผม ยังไง เสียงใหญ่เลยเนาะ งามครับนกป่า
ได้คนละแต้ม เอา
เอาแล้วครับ สุดยอดครับ จารย์ใหญ่เฮา ไปปลดนกแล้วครับผม เตรียมถุงแล้ว มามื้อนี้ถือว่าหมานครับผม เยี่ยมปลดพี่ มันสิหลุดพี่นี่ ว่าพี่ เออ ให้
สั่นๆ
เอฟซีได้เบิ่งนำแหน่แม่ กล้องสั่นได้บายขาแล้ว โอ้ อย่าสั่นแม่ ใส่เบิ่งตัวตนดู งามบ่ เบิ่งขามัน
โอ้ ตะเขียบขี่จัด
โอ้ แข้งงามคักว่ะ สีนี้เลย ตบ
หัว
โอ้โห อ๋อ หน้ารอเถอะวะ
<laughs>
โอ้ งามงามตัวนี้
ลามท่อ เขาเอิ้นนี่หยังวะ
เบิ่งสวย งามขนาดเลย เออ
เกมเร็ว
จับดีๆ ด้วย จับขา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลายปีกเด้อ พี่น้องมันได้เบิ่งนี่แหม เบิ่ง โอ้ จับ มันแตก มันงามปะ โอ้ ลายปีกทีดีครับพี่น้อง โอ้ ลายปีกงามลาย เปิด สุดยอดเลยวะ
หนึ่ง สอง
จาน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้ย สิบ่ได้
เก้า 10 11 12
เออ งามงามตัวนี้ โอ้ สุดยอดแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่ตัวละแต้ม โอ้ ตัวนี้งามงาม สิบ่ได้ไปอยู่ค่ายบ่าวน้อยนกเขาใหญ่บ่ นกป่าตัวนี้
เสียงใหญ่ด้วย
เสียงใหญ่พร้อมเลยพี่น้อง เออ
เออ เออ เออ
เสร็จ เสร็จลุงพลครับ เสร็จลุงพล เออ เอา ผู้ละแต้มแล้วครับผมพี่น้อง มามื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม เพราะว่าหมายนี้ก็สิเป็นหมายสุดท้ายแล้วครับผม สิได้เมือแล้วครับ ส่วนบักเฒ่า บักเฒ่าคู่คือเงียบวะ
แม่นเสร็จมันอีกแล้วบ่ เสียงน้อย
เงียบไปเลยไหม
เสียงน้อยเด้อเขามันน่ะ
เออ บักเสียงใหญ่อยู่ป่านี่บินไปพี้ไหมครับ เจิดไปหานกอาจารย์ทอนครับ ว่าต่อบ่ห่างกันครับ แต่บักเฒ่าเงียบไปเลยไหม อาจารย์มันเป็นจังไดวะ
โอ้
โอ้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาเลยครับผม
เอา
สุดยอด
ลุงพล
ลุงพล ลุงพล เออ
ที่ได้เป็น
นกตัวเพิ่นครับพี่น้อง ลุงพล หวานเลยครับ เอา เดี๋ยวตามลุ้นบักเฒ่าอีกจักคราวก่อนครับ มันเป็นยังไงครับผม ที่มีแต้มอีกบ่ครับ
เสียงใหญ่อยู่มุมนี้นะแม่ ว่าแม่นคักๆ เลย เสียงมันคู่ เข้าไปคู่สิกันโดนมันเหยียบมือเนาะ
เอาครับพี่น้อง โอ้ ไม้นี่เด็ดอีหลีครับผมพี่น้อง นกป่าหาวอีหลีครับ พู้นน่ะ อีตะไลวนบักเฒ่าเอ็ด ตอนนี้บักเฒ่ากำลังดึงครับ ปล่อยขาลมนี่ครับผมตอนนี้ โอ้ นกป่านี่ได้การนี่ครับผม หาวดีครับ โตงามพร้อมครับนกป่านี่ ตอนนี้อาจารย์ครับ อาจารย์ใหญ่ผมก็ได้ไปใส่ทั้งพุ่นอีกรอบนึงครับ ลุ้นเบิ่งครับ บักเฒ่าสิเก็บแต้มสองได้บ่ครับ นกป่าคือเป็นห้นๆ ดีนะครับ นี่โตเสียงดีๆเลยครับผมนกป่านี่ เอาตามลุ้นมั้งครับผม สิมีแต้มอยู่ครับผม อ่ะครับพี่น้องถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย สรุปคลิปครับผมมื้อนี้ก็หมานผู้ละแต้มครับผม นี่ผู้ละแต้มแต่ว่าแต้มนี่สำคัญครับ หมายที่2โอ้โหเสียงยังดีเลยครับตัวนี้ แต้มที่2อ่ะหมานอยู่ครับผมมื้อนี้ กับอาจารย์ท่อนใหญ่เฮา ฮอดบ้านที่เรียบร้อยครับ ผู้ละแต้มครับผมอ่ะหวานๆครับผม คลิปหน้าคลิปในพอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายคือเก่าครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมว่าสิไปต่อทางใดครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ